ใบบัวบก พืชสมุนไพรไทย ประโยชน์มากมาย คุณภาพมากมี ปลูกผักดีๆไว้กินในบ้านกันดีกว่าครับ ใบบัวบก ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ปลูกง่ายๆเกษตรในบ้านทุกคนนะครับ วันนี้ผม พาเพื่อนๆมาปลูก ใบบัวบกกันดีกว่าครับ ก็ใบบัวบกนั้นเพื่อนนะ เป็น พืชสมุนไพรของประเทศไทยนะครับ มีมาตั้งนานแล้ว แต่ไอใบบัวบกเนี่ยบางคนก็รู้จักสรรพคุณบางคนก็ไม่รู้จักนะเพื่อนนะ ตัวนี้ครับ ก็ใบบัวบกนะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นพืชล้มลุกนะครับ พืชล้มลุกอายุหลายปีนะครับเพื่อนๆ มันก็จะเป็นพืชที่ว่า ชอบอาศัยอยู่ที่ชื้นแฉะนั่นเพื่อนนะ นี่ครับ ชอบชื้นแฉะ มีการออกรากมาเป็นไหลนะเพื่อน นะครับดูนะครับ มันจะมีไหลออกมานะครับแล้วก็ตามข้อตามไหลอ่ะมันก็จะมีรากออกมา แล้วก็มันจะมี ช่อใบออกมานะครับ ที่เขาเรียกว่าใบบัวบกก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าใบของเขา มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับใบบัวนั้นเพื่อน เขาก็เลยเรียกว่าใบบัวบก ก็คือใบบัวบกเนี่ยจริงๆผมก็ปลูกเอาไว้รับประทานนะครับ ก็คือเก็บ ใบสดๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เอามาจิ้มกับน้ำพริกนะครับ หรือว่าบางคนที่เขา ถนัดก็คือว่าเอาไปทำน้ำใบบัวบก ที่เขาบอกว่ากินใบบัวบกแก้ช้ำในนะนั่นแหละเพื่อนๆนี่นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะเคยกินบ่อยเพื่อนๆมีคนต้มขายอยู่ครับ ตอนนั้นจำได้ว่าเขาขายถุงละ10 บาท แต่สมัยนี้อาจจะหายากหน่อยนะเพื่อนนะ คือต้องไปหาเก็บต้นพันธุ์มันมาเองจาก ตามบ้านหรือไม่ก็จากตามทางที่เขาอยู่อ่ะ ตอนนี้ต้นพันธุ์กอนี้ผมขอเข้ามาจากบ้านนะครับ ที่ผมไปเจอผมก็ขอเข้ามา แต่ว่ามันเป็นใบลักษณะค่อนข้างจะใหญ่นะเพื่อน คือถ้าเป็นใบบัวบก ที่ผมเคยเจอมันจะเป็นใบลักษณะคล้ายๆน้อยๆอย่างเงี้ย แต่นี้ใบใหญ่ ก็เลยไม่ทราบว่ามันมีกี่ชนิดมีกี่พันธุ์หรือมันเป็นใบเล็ก แต่ว่ามันได้ปุ๋ยมันก็เลยใบใหญ่อันนี้ไม่ทราบจริงนะเพื่อนนะ ก็ดินที่ผมใช้ปลูกนั่นเพื่อนผมก็จะใช้ดิน ถุงเพื่อนๆครับดินถุง หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ แล้วก็ใช้ดินเหนียว ที่ใช้ดินเหนียวเพราะว่าใบบัวบกเขาชอบที่ชื้นแฉะนั่นเพื่อน เราใช้ส่วนผสมของดินเหนียวเข้าไปเพราะว่า ให้เขาอยู่ในเวลาที่เรารดน้ำมันจะอยู่ได้นานๆเพื่อน รดครั้งหนึ่งอาจจะอยู่ได้ประมาณ3 วัน 4 วันนะครับเพื่อนนะ เพราะถ้าเราใช้ดินร่วนอย่างเดียว ความชุ่มชื้นในดินมันจะไม่ค่อยมีครับ ก็เลยใช้เป็นสูตรดินปลูก ผสมกับดินเหนียวนี่ครับหน้าตาเป็นไงเพื่อนๆนะ ส่วนวิธีการชำก็คือว่าเพื่อนๆก็ไปหาเก็บ ใบบัวบกตามป่าหรือไม่ก็ตามทางไม่ก็ขอเข้ามาครับที่ว่าเขามีเขาปลูกอ่ะ เก็บเอา ดึงมาในลักษณะนี้เพื่อนๆนะเนี่ย เอาต้นพันธุ์ที่มีรากติดมาแบบเนี้ยที่มันจะเป็นไหลไข่ขาวๆเนี่ย เพื่อนครับเอามาครับผมตัดมาตัดประมาณนี้พอปุ๊บ แล้วเพื่อนๆก็เอามาชำไว้ในดินนะเพื่อนๆนะ รอประมาณสัก1 สัปดาห์ถึง2 สัปดาห์นะ เขาก็จะแตกไอ้ต้นเล็กนี้ออกมาเนี่ยใบเล็กเนี้ย ถ้ามันแตกออกมานะแสดงว่าเพื่อนๆชำติดแล้วก็ทีนี้มันติดแล้วมันอยู่ยาวแล้วเพื่อนๆครับ มันเป็นพืชข้ามปีนะมันก็ติดแล้วมันก็ตายมันก็ตายมันก็เกิดอยู่นี่แหละ ทีนี้เราเหลือว่าเราก็หาปุ๋ยมาใส่ก็พอครับ ก็ประโยชน์ของเขานะเพื่อนๆนะประโยชน์ของใบบัวบกนะ มันก็จะมีแก้ช้ำในนะเพื่อน แก้ช้ำในลดอาการอักเสบนะเพื่อนนะ เสริมสร้างและกระตุ้น คอลลาเจนได้ด้วยนะครับอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เสริมสร้างและกระตุ้นคอลลาเจนอีลาสติกเพื่อให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งแล้วก็ที่สำคัญคือบำรุงสายตาเพราะว่า ใบบัวบกอ่ะเขามีวิตามินเอสูง แล้วก็ช่วยบำรุงสมองด้วยนะเพื่อนๆลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์แล้วก็อันสุดท้ายคือว่า มันสามารถที่จะแก้การปวดหัวได้ด้วยนะเพื่อนนะ นี่ครับประโยชน์ของเขานั้นเพื่อน ลองไปปลูกดูนะครับเพื่อนครับปลูกง่ายมากครับ ชำไว้2 สัปดาห์ก็ติดแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่ามันสามารถที่จะเป็นผักที่มาจิ้มพริกได้เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละ มันจะมีกลิ่นหอมเขียวๆหน่อยนะถ้าเพื่อนๆอาจบางคนชอบเขียวๆก็อาจจะถูกใจถ้าบางคนว่าโอ้ กลิ่นอะไรเขียวๆแบบนี้อาจจะไม่ชอบก็มีนะเพื่อนนะ โอเคครับเพื่อน เราไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนปลูกวันนี้ได้กินวันหน้ามัวแต่คอยถ้าจะไม่ได้กินสักทีนะครับ โชคดีนะครับผม บ๊ายบาย